ประชาธิปไตยไม่ได้มีแค่การเลือกตั้ง และการมีการเลือกตั้งก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศนั้นจะเป็นประชาธิปไตย แต่หากประเทศไหนไม่มีการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรม หรือระบบเลือกตั้งที่สะท้อนความต้องการของประชาชนได้อย่างซื่อตรง ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตย ประเด็นเรื่องของระบบเลือกตั้งจึงไม่ควรเป็นเรื่องของรายละเอียดทางกฎหมายหรือว่าเทคนิคทางการเมืองที่ถูกออกแบบโดยคนไม่กี่คน หรือถูกทำให้เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก เพราะระบบเลือกตั้งส่งผลโดยตรงต่ออนาคตของเราทุกคน ผ่านการกำหนดวิธีการแปลเสียงของประชาชนออกมาเป็นทิศทางที่ประเทศจะเลือกเดิน ระบบเลือกตั้งที่ดีจึงต้องรับประกันได้ว่าเจตนารมณ์ของประชาชนจะถูกสะท้อนออกมาอย่างถูกต้อง เพื่อให้อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย หลายฝ่ายทางการเมืองมีความพยายามต่อสู้เพื่อครองความเป็นใหญ่ในการออกแบบระบบเลือกตั้ง เพราะหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถกำหนดระบบเลือกตั้งให้เป็นระบบที่เอื้อฝ่ายตนเองได้ ก็จะทำให้พวกเขาชิงความได้เปรียบในสนามเลือกตั้ง ตั้งแต่ก่อนที่จะมีประชาชนคนไหนลงคะแนนเสียงด้วยซ้ำ
ก็มีคนพูดกันขึ้นมาคำหนึ่งว่า เรานั่งดูเขาทุจริตกันมานานพอหรือยัง ถ้าพอแล้ว ก็ควรจะต้องขจัดมัน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ตั้งใจจะขจัดการทุจริต อย่างรุนแรง เด็ดขาด แล้วก็ พยายามทำให้ ประชาชน ที่เราพูดกันถึงเรื่องการมีส่วนร่วม ได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
ความจริงแล้วถึงประชาชนทุกคนจะมีความเห็นทางการเมืองเหมือนเดิม แต่หากระบบเลือกตั้งหรือการคำนวณคะแนนถูกเปลี่ยนไป ผลการเลือกตั้งก็สามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เช่นกัน ระบบเลือกตั้งจึงไม่ควรเป็นอะไรที่เราปล่อยให้ถูกถกเถียงเพียงระหว่างนักการเมืองที่มีส่วนได้ส่วนเสียกันเองเท่านั้น แต่ควรเป็นสิ่งที่ถูกเลือกและกำหนดโดยประชาชนเจ้าของประเทศ
คือให้ใช้ระบบเลือกตั้งแบบรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ซึ่งในหลักวิชาการเราเรียกว่าเป็นระบบ Mixed Member Majority เอ็ม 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 คิดคะแนนแบบคู่ขนาน ก่อนการอภิปรายในวันนี้นะครับ ผมอยากชวนสภาแห่งนี้และพี่น้องประชาชนได้จดจำ ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเคยเป็นวันชาติของประเทศไทย ถ้าไม่มีเหตุการณ์ในครั้งนั้น เราจะไม่มีสิทธิในการเลือกตั้ง และการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ตั้งแต่วันนั้น แปดสิบเก้า ปียังจะไปต่อ แม้จะยังยากมาก แต่เราจะเดินทางไปด้วยกัน จนกว่าเราจะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
สำหรับประเทศไทย ในเมื่อเรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสสองประเภท คือสสเขต และสสบัญชีรายชื่อ ตัวเลือกหลักๆของระบบเลือกตั้งที่เราพอมี และมักถูกพูดถึงกันอยู่บ่อยๆ โดยหลากหลายฝ่ายทางการเมือง จะมีทั้งหมด สาม ระบบ คือ เอ็ม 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 พี และ เอ็ม เอ็ม เอ ระบบ เอ็ม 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 เอ และ เอ็ม เอ็ม พี คืออะไร วันนี้เรามีคำตอบให้ครับ ระบบแรกคือระบบ เอ็ม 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 ที่มีชื่อเต็มๆว่า Mixed Member Majoritarian หรือที่เรียกกันว่าระบบคู่ขนาน ในระบบนี้มีบัตรเลือกตั้งทั้งหมด สอง ใบ หนึ่ง ใบเอาไว้เลือกสสเขตคนที่เรารัก แล้วอีกหนึ่งใบเอาไว้เลือกสสบัญชีรายชื่อจากพรรคที่เราคิดว่าใช่ วิธีการนับคะแนนก็จะนับแยกกันระหว่างคะแนนในบัตรที่เลือกสสเขต และคะแนนในบัตรที่เลือกสสบัญชีรายชื่อ ในส่วนของเขต ผู้สมัครคนไหนที่ได้คะแนนเยอะสุดจากบัตรเลือกตั้งแบบเขต ก็จะได้รับเลือกตั้งในเขตนั้น ไม่ว่าผู้ชนะจะชนะแค่หนึ่งคะแนน หรือชนะเป็นหมื่นๆคะแนน ก็ไม่ส่งผลอะไรต่อผลการเลือกตั้ง เพราะเป็นลักษณะ winner takes all ในส่วนของบัญชีรายชื่อ แต่ละพรรคจะได้จำนวนสสบัญชีรายชื่อ ตามสัดส่วนคะแนนที่พรรคได้รับจากบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ เช่น สมมุติสสบัญชีรายชื่อในสภามีทั้งหมด หนึ่งร้อย คน แล้วพรรคหนึ่งได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดในบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ พรรคนั้นก็จะได้สสไปทั้งหมด ยี่สิบ คน สำหรับคนไทย ระบบ เอ็ม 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 นี้ก็คือระบบที่เราอาจคุ้นเคยกันในนาม ระบบเลือกตั้งของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ด้วยวิธีการคำนวณสสเขตและสสบัญชีรายชื่อที่แยกออกจากกัน ระบบนี้จึงทำให้มีโอกาสสูงขึ้นที่พรรคใดพรรคหนึ่งจะชนะขาด หรือว่าได้สสเกินครึ่งของสภา และสามารถจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้ด้วยพรรคเดียว ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้เสียงเกินครึ่งของคนทั่วประเทศ อย่างเช่นในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรรคไทยรักไทยได้คะแนนเสียงจากทั่วประเทศอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีจำนวนสสในสภาเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอระบบแบบนี้ทำให้เรามีโอกาสสูงที่จะได้การเมืองที่มีสองพรรคใหญ่ และรัฐบาลที่มาจากพรรคเดียว ข้อดีที่ได้ก็คือรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ และมีทิศทางที่ชัดเจนในเชิงของนโยบาย เพราะไม่ต้องมีการต่อรองหรือถกเถียงกับพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจเห็นต่างในบางประเด็น แต่ข้อเสียหลักๆก็คือจะทำให้การเมืองขาดความหลากหลาย เพราะพรรคขนาดกลางและขนาดเล็ก อาจมีโอกาสน้อยลงที่จะมีตัวแทนในสภาหรือในรัฐบาล แถมจะทำให้มีคะแนนบางส่วนที่ตกน้ำหรือไม่ถูกนับในการคำนวณสัดส่วนสสของแต่ละพรรคในสภาด้วย ระบบที่สองคือระบบ เอ็ม เอ็ม พี ที่มีชื่อเต็มๆว่า Mixed Member Proportional ซึ่งเป็นหนึ่งรูปแบบของระบบที่ไทยเรียกว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสม ระบบนี้มีบัตรเลือกตั้งสองใบเหมือนกับระบบ เอ็ม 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 เพื่อให้ประชาชนเลือกสสเขตและสสบัญชีรายชื่อจากคนละพรรคได้ แต่สิ่งที่ต่างออกไปของระบบ เอ็ม เอ็ม พี คือวิธีการคำนวณที่ไม่ได้คำนวณสสเขตและสสบัญชีรายชื่อแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนกับของระบบ เอ็ม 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 หรือระบบคู่ขนาน ในส่วนของเขต ตรงนี้จะยังคงหลักการเดิมที่ว่าใครที่ได้คะแนนเยอะสุดจากบัตรเลือกตั้งแบบเขต ก็จะได้รับเลือกตั้งในเขตนั้น ไม่ว่าจะชนะด้วยคะแนนเท่าไหร่ก็ตาม แต่ในส่วนของบัญชีรายชื่อ คะแนนที่แต่ละพรรคได้รับจากบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ จะไม่ได้ถูกใช้เพื่อคำนวณแค่จำนวนสสบัญชีรายชื่อของพรรคนั้น แต่จะถูกใช้มาคำนวณจำนวนสสทั้งหมดของพรรคนั้น หรือที่เรียกว่าสสพึงมีที่พรรคนั้นควรจะได้ทั้งเขตและบัญชีรายชื่อรวมกัน ยกตัวอย่างเช่น หากสสในสภาทั้งเขตและบัญชีรายชื่อรวมกันมีทั้งหมด ห้าร้อย คน และพรรคหนึ่งได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนในบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ พรรคนั้นก็จะมีสสพึงมีหรือสสทั้งหมดในสภาเทียบเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้ง ห้าร้อย คนในสภา หรือเท่ากับ หนึ่งร้อย คนนั่นเอง พอพรรคนั้นรู้แล้วว่าจะได้สสทั้งหมดหนึ่งร้อยคน จึงค่อยมาดูกันว่าพรรคนั้นชนะสสเขตไปแล้วกี่คนเพื่อคำนวณสสบัญชีรายชื่อ หากพรรคนั้นชนะในเขตไปแล้วหกสิบเขตก็จะมีโควต้าสสบัญชีรายชื่อเหลือทั้งหมดเท่ากับหนึ่งร้อยลบหกสิบหรือว่าสี่สิบคนนั่นเอง แต่หากพรรคนั้นดันชนะเขตไปเกินหนึ่งร้อยเขตแล้วพรรคนั้นก็จะไม่มีโควต้าสสบัญชีรายชื่อเหลืออีกแล้วแต่สสเขตทุกคนที่ชนะไปก็จะยังได้เข้าสภาอยู่ดีโดยไม่ไปลดโควต้าสสของพรรคอื่น ในเชิงวิชาการแล้วเราสามารถออกแบบรายละเอียดอื่นๆได้เพื่อทำให้โอกาสแบบนี้เกิดได้ยากขึ้น ระบบ เอ็ม เอ็ม พี นี้เป็นระบบที่ไม่เคยถูกใช้ในไทยแต่ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่ประเทศเยอรมัน ข้อดีของระบบนี้เมื่อเทียบกับระบบ เอ็ม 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 คือการที่ทุกคะแนนเสียงมีความหมายไม่ตกน้ำและการที่ทุกพรรคจะได้สัดส่วนสสอย่างยุติธรรมตามสัดส่วนคะแนนที่พรรคนั้นได้รับจากการเลือกตั้ง พรรคไหนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสส พรรคไหนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสส แต่สิ่งที่ตามมาจากการคำนวณคะแนนแบบระบบนี้คือโอกาสที่ประเทศจะมีรัฐบาลผสมสูงขึ้นซึ่งบางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องดีเพราะจะทำให้มีความหลากหลายในขณะที่บางคนอาจมองว่าเป็นข้อเสียเพราะอาจทำให้รัฐบาลขาดเสถียรภาพ ระบบที่สามคือระบบ เอ็ม เอ็ม เอ หรือ Mixed Member Apportionment ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของระบบที่ไทยเรียกว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสม ระบบนี้เป็นระบบที่ไม่เคยถูกใช้ในประเทศอื่นมาก่อนแต่มีแค่ในไทยและเป็นมรดกของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ถึงระบบนี้จะพยายามคงไว้ถึงหลักการเดียวกับระบบ เอ็ม เอ็ม พี ว่าไม่ให้มีคะแนนตกน้ำแต่ระบบ เอ็ม เอ็ม เอ มีความแตกต่างจาก เอ็ม เอ็ม พี ในสองอย่างที่สำคัญ ความแตกต่างอย่างที่หนึ่งคือการมีบัตรเลือกตั้งเพียงหนึ่งใบที่บีบให้ประชาชนต้องเลือกสสเขตจากพรรคเดียวกับสสบัญชีรายชื่อ หากชอบสสเขตจากพรรคหนึ่งแต่อยากได้นโยบายของอีกพรรคหนึ่งประชาชนก็ไม่สามารถแบ่งคะแนนได้ ความแตกต่างอย่างที่สองซึ่งอาจไม่ได้เป็นเพราะตัวระบบแต่เป็นเพราะการตีความอย่างพิสดารของกกต.คือการบิดสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีพรรคใหญ่พรรคหนึ่งได้จำนวนสสเขตเกินสสพึงมี ซึ่งนอกจากจะไปลดสสของพรรคอื่นแล้วแต่ดันไปปัดเศษให้หลายพรรคเล็กที่มีคะแนนทั่วประเทศไม่ถึงสสพึงมีหนึ่งคนกลับมีสสเข้ามานั่งในสภา ซึ่งความพิสดารในการตีความสูตรในครั้งนั้นนอกจากจะเป็นสิ่งที่ถูกอธิบายกับสังคมเกือบสองเดือนหลังจากวันเลือกตั้งแล้วก็ยังส่งผลถึงขั้นพลิกผลการเลือกตั้งจากหน้ามือเป็นหลังมือจนทำให้ขั้วหลักในการจัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนไปด้วย จริงอยู่ครับว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าระบบเลือกตั้งที่สมบูรณ์แบบ แต่ระบบเลือกตั้งควรเป็นอย่างไรสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนด้วยวิธีใดหรือสร้างการเมืองแบบไหนล้วนเป็นคำถามที่ควรให้ประชาชนเป็นคนตอบ และเพื่อให้ประชาชนตอบคำถามเหล่านี้ได้ สิ่งสำคัญที่เราทุกคนต้องช่วยกันทำคือการทำให้เรื่องระบบเลือกตั้งเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายที่สุดสำหรับทุกคน ระบบเลือกตั้งที่ถูกออกแบบโดยประชาชนเท่านั้นที่จะสร้างการเมืองที่ประชาชนอยากเห็นได้ ประชาธิปไตยจึงเริ่มที่ความเข้าใจของเราทุกคนในวันนี้ครับ